สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ประชาชนของจริงอยู่นอกสภา คุณประยุทธ์ จันทร์โอชาไม่ใช่นายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นที่รักของประชาชน แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าทั้งที่คุณประยุทธ์เป็นนายกที่คนรังเกียจจนต้องปิดการแสดงความเห็นในเพจ คุณประยุทธ์กำลังจะเป็นนายกซึ่งอยู่ในตำแหน่งจนครบวาระสี่ปี สวนทางคำวิจารณ์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่าง หรือชมวิดีโอต่อกดลิงก์ที่ท้ายคลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ